สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Peter_OG นะครับตอนนี้ผมก็จะมา เขาเรียกว่าไงอะทำบั๊กใน GTA SAN นะครับผมซึ่งบั๊กเนี่ย สามารถใช้ได้กับ GTA SAN ทุกเวอร์ชันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูเลยนะ ไอ้บั๊กที่หนึ่งนี่คือบั๊กเขาเรียกว่าไงวิ่งบนน้ำนะครับ บั๊กวิ่งบนน้ำ อันดับแรกนะครับให้เราขับรถมาตรง ที่ SF เมือง SF นะครับเมืองซานเฟโรนั่นแหละ ขับมาตรงส่วนนี้ของ map นะ เนี่ยตรงนี้เลย เสร็จแล้วแล้วก็ เอารถมาจอดให้เป็นอย่างนี้นะครับให้เป็นมุมอย่างนี้นะ หรือว่าแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือให้ NPC แบบล่อ NPC ให้มาตบลงรถนะครับหรือวิธีที่2ก็คือให้เพื่อนในโหมดออนไลน์ตบเราลงรถนะครับ ก็เราก็จะลงมาในน้ำนี้เลยนะครับ <coughs> เราก็จะวิ่งได้อย่างอิสระเลยนะครับผม ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับคือเขาเรียกว่าไงอะ บั๊กขับรถในน้ำนะครับผม บั๊กขับรถในน้ำแบบน้องนนท์อย่างเงี้ยเห็นปะ นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยคือ อันดับแรกนะครับให้เรา ดำน้ำนะครับดำน้ำลงมาแบบ จนถึงพื้นตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดเสกรถรัวๆนะครับให้มันแบบเสกรถพอเสกรถได้ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขับใต้น้ำได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ยแข่งรถใต้ <laughs> แข่งรถใต้น้ำ นนท์แข่งรถใต้น้ำไหมแข่งรถใต้น้ำเปล่า
เอาดิเอาดิมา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  เดี๋ยวผมทับ 321ให้มาดิ
เฮ้ยทับ 321 ดีกว่าทับ321เองทับเลยเองทับเลย เฮ้ยออกก่อนเวลานะ
เฮ้ยอะไรกันน้องโตก่อนอู้
มันโกงมาใช้ในโตนะผม
เฮ้ยจะมาแข่งกับรถผมได้ไงเฮ้ยเฮ้ย
ยิงตัดหน้าไม่แซงนะไม่แซง ไม่แซงไม่แซงเว้ย ไม่แซงนะเว้ยชนไอ้ มันโหดเกินไปว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบ้า ไอ้เหี้ย
ไอ้ลาบมาลงสปินฮุกนะ
เฮ้ย มันจะแพ้ไม่ได้เฮ้ย ไอ้เหี้ย ทำไปได้ไงนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่นี้แหละครับบั๊ก เดินใต้น้ำกับขับรถใต้น้ำครับ แค่นี้แหละ ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วบาย